เอ้า อู้แซมวิ่ง ตาม ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เล็กน้ำซิ่งครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับทีมงานเสี่ยศูนย์ครับ กับงานหลวงครับทุกคน นี่ก็ งานหลวงใช่ไหม ยุ่งงานหลวง นี่ครับดำกรีนก็มาวิ่งอยู่นี่ครับผม เป็นครั้งแรกที่เรามาถ่ายทำให้ FC ได้ดูครับ ผู้รถหล่อครับผม แซมวิ่งก็นี่ครับมา ดูรถครับไม่รู้ว่ารถดำกรีนนี่ไปเปลี่ยนปั๊มมาแล้วมันเป็นอะไร เห็นแซมวิ่งบอกอย่างนั้นนะครับทุกคน ไปแล้ว เปลี่ยนปั๊มมาใหม่ครับ6 ล้อดำกรีน แซมวิ่งก็กำลังไปสัมภาษณ์ครับ อยู่นี่ก็ทีมงานเยอะครับมีทั้งแครตมีทั้งซานนี่โคมาสุ โกเบโก้ โอ้มีหลายค่ายครับมารวมตัวอยู่นี่ครับผม อยู่กับงานหลวงครับ ไม่ถือว่าใหญ่อลังการครับผมมีทุกทีมงานครับ มารวมตัวอยู่นี่ มาดูโรบอคอปครับผม ที่ขุดนี่ น่าจะแบ่งล็อกกันครับ ที่ขุดนี่ก็อยู่บ้านไพศาลนะครับผม บ้านไพศาล โรโบคอปครับ งานเหมาครับน่าจะงานเหมางานเที่ยวไม่รู้นะครับนี่ อยู่กับทีมงานเสี่ยศูนย์ครับ แหมเราก็อยู่บนนี่แหละพี่น้องจะได้เห็นแบบว่า มุมกว้างครับ เห็นแบบว่ากว้างๆไปเลย แหมฝนก็เริ่มโปรยปลายลงมาแล้วครับผม คันนี้ก็เป็นเจ้าแคทครับผม 315D 315 ครับ ถือว่า งานนี้มีแต่ รถสวยๆหล่อๆแรงๆครับ มันดูเจ้ารถหล่อครับผม น่าจะเป็นรถเสียสันหรือเปล่า เป็นล็อกกี้ครับ แต่งหล่อแต่งสวย นาซาจัดเต็มบางฝุ่นจัดเต็มครับ มาแล้ว รถหล่อครับ นี่ค่อยๆคานออกนะครับทุกคน สายแจ๊ะ มาแล้ว รถก็ค่อนข้างเยอะครับผม ดูครับแบบกว้างขวางมาก พื้นที่ใหญ่พอสมควรครับ สงานสระหลวง นี่ก็ปิดน้ำครับ ส่วนมากไฟก็วันนี้ได้ตักคันเดียวครับมากไฟ ของเสี่ยศูนย์ครับ มีแต่รถหล่อๆทั้งนั้นเลยครับ มีแต่รถหล่อๆครับผม มีอีกหนึ่งคันครับ เมกา แหมทีมงานนี้ก็ถือว่ารถหล่อเยอะครับ มีทุกทีมงาน มีทุกค่าย แหมทีมงานนู่นรถหล่อเหมือนกันครับนู่น เห็นไหม นู่นครับเราซูมให้ดูนู่นนู่น รถหล่อครับ แหมรถหล่อเยอะครับทีมงานนี้ ตามมาติดๆครับเสี่ยสนทุนเยอะครับ ฮีโน่500บักกี้ครับ โอ้ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้ FC ได้ดูครับผม รถเยอะซะเหลือเกิน โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ